ข้อมูลการข่าวทัพเรือภาคที่ 1 นำสู่ปฏิบัติการจับเรือบรรทุกน้ำมันวันที่ 2 เมษายนพร้อมของกลางน้ำมันดีเซลไม่มีหลักฐานชำระภาษีจำนวน 300,000 ลิตร จุดจับกุมอยู่ไม่ไกลจากปากน้ำประแสจังหวัดระยอง จากรายงานการจับกุมโดยทัพเรือภาคที่ 1 ตั้งแต่ต้นปีพบว่าพื้นที่จับกุมใกล้แนวชายฝั่งอย่างน้อย 4 จุดมูลค่าความเสียหายต่อรัฐราว 500 ล้านบาท
ปีหนึ่งนะครับผมบอกได้เลยว่าทะเลทั้งสองด้านนะครับมูลค่าที่น้ำมันเถื่อนเนี่ยลักลอบขึ้นไปก่อนที่จะมีการดำเนินการอย่างจริงจังนะครับในการปราบปรามเนี่ย หลายหมื่นล้านถึงเกือบอาจจะเหยียบแสนล้านได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาษีจากประมาณหลายหมื่นล้านถึงแสนล้านเนี่ย มันก็น่าจะเป็น จำนวนมหาศาลซึ่งมันเสียไปนะครับมันกลายเป็นไปสร้างความร่ำรวยให้กับกลุ่มคนบางกลุ่มเท่านั้นเอง
TheEXIT ได้ข้อมูลที่สอดคล้องกับข้อมูลการจับกุมของทัพเรือภาคที่ 1 ว่าเส้นทางลักลอบขนส่งน้ำมันเถื่อนทางทะเลจะมีคลังน้ำมันหรือที่พักช่วงในพื้นที่ริมชายฝั่งของเอกชนทั้งจังหวัดชลบุรีระยองและปทุมธานีเพื่อรอกระจายต่อไปยังพื้นที่เป้าหมาย แหล่งข่าวตั้งข้อสังเกตว่าด้วยเส้นทางขนส่งที่ต้องผ่านความรับผิดชอบของหลายพื้นที่หลายหน่วยงาน
ตอนนี้กูขาดตรงเนี้ย ประมาณนี้กูเอาเข้าไปที่ต้องมายุ่งแหละตรงนี้แต่ว่า
อาจมีขบวนการอำนวยความสะดวก
หรือเพศ
หรือจ่ายรายทางหรือไม่
ยุบมาเขาตอนทีวีบางวันเนี้ยไปตั้งกล้องรออยู่ตรงเนี้ย
เบื้องต้นประเมินว่าหากจ่ายจะเป็นการจ่ายที่สูงถึง 25 ล้านบาทต่อเดือน
น้ำมันพวกนี้ครับ เวลาจ่ายส่วยครับจะมีวิธีการแต่ละหน่วยที่ไม่เหมือนกันอย่างศุลกากรบางแห่งจะคิดจากจำนวนน้ำมันที่นำเข้าลิตรละ2 บาทนะครับ นะอย่างของตำรวจเนี่ยครับแต่ละพื้นที่แต่ละโรงพักนะครับที่รถวิ่งผ่านนะครับซึ่งมีการเคลียร์แบบส่วยสติกเกอร์ครับก็จะมีการจ่ายไม่เหมือนกันนะครับก็แล้วแต่ข้อตกลงนะครับระหว่างขบวนการ
นี่เป็นเอกสารที่ถูกอ้างว่าเป็นรายชื่อที่ขบวนการค้าน้ำมันเถื่อนเครือข่ายหนึ่งจ่ายส่วยให้ เอกสารนี้ทีมข่าวได้จากเจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามน้ำมันเถื่อนที่ระบุว่าพบระหว่างการตรวจค้นเครือข่ายน้ำมันเถื่อนแห่งหนึ่งในอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลา รายชื่อที่ปรากฏส่วนใหญ่เป็นเพียงชื่อเล่นหรือฉายาเพื่อป้องกันการติดตามตรวจสอบ แต่ข้อความต่อท้ายชื่อบุคคล 68 คนพบเป็นชื่อหน่วยงานในสังกัดของรัฐเช่นสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมศุลกากรสรรพสามิตและตำรวจรถไฟระบุตัวเลขตั้งแต่ 5,000 ไปจนถึง 100,000 บาท ข้อมูลการจ่ายส่วยของขบวนการค้าน้ำมันเถื่อนยังถูกตอกย้ำผ่านการเปิดโปงโดยนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมโดยการนำคลิปเสียงของข้าราชการระดับสูงของกรมสรรพสามิต2คนส่งมอบให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ โดยอ้างว่าคลิปเสียงนี้เกี่ยวโยงกับคดีปล่อยรถน้ำมันดีเซลเลี่ยงภาษีที่ถูกจับกุมได้ริมถนนเพชรเกษมตำบลเกาะหลักอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมา
ประสานโทรเคลียร์ให้มีการปล่อย อันนี้มันก็เห็นชัดเจนแล้วว่าถ้าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเขาจะโทรมาทำไม ถูกไหมประเด็นที่สองคือเนื่องจากเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงเนี่ยไม่มีความเชี่ยวชาญเรื่องน้ำมันเถื่อน จึงต้องอาศัยหน้าที่ของกรมสรรพสามิตแต่กรมสรรพสามิตเนี่ยหลังจากที่รับคำสั่งจากรองอธิบดีจากผอ.ฝ่ายปราบปรามนะส่วนกลางเนี่ยเพื่อให้ปล่อยเนี่ยหรือให้เคลียร์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงเนี่ยกลับใช้ชั้นเชิงว่าคุณผมไม่มีอำนาจในการดำเนินคดีหรืออำนาจจับกุม นะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณจับเขาคุณต้องรับผิดชอบนะ ทำให้น้องสารวัตรเนี่ยซึ่งเขาเพิ่งขึ้นเป็นสารวัตรใหม่ๆเนี่ยเขาก็ไม่มีความเชี่ยวชาญเขาก็หลงเชื่อ แล้วก็ปล่อยรถของกลางไป
จากข้อมูลแกะรอยขบวนการค้าน้ำมันเถื่อนที่ได้จากที่ปรึกษากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรภาค 4 ส่วนหน้า พบว่าขบวนการนี้แบ่งพื้นที่ผลประโยชน์ตามเส้นทางขนส่ง กลุ่มขนส่งทางบกมีฐานหลักอยู่ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้มีทั้งหมด 12 เครือข่ายมีทั้งชาวต่างชาตินักการเมืองท้องถิ่นผู้มีอิทธิพลและนักธุรกิจที่ประกอบกิจการเรือประมงพาณิชย์ขนาดใหญ่ กลุ่มนี้จะมีฐานกระจายน้ำมันอยู่ตามจังหวัดต่างๆเช่นชุมพรและปทุมธานี กลุ่มขนส่งน้ำมันเถื่อนทางทะเลมีข้อมูลว่ามีมากถึง 25 เครือข่ายพบความเชื่อมโยงกับขบวนการค้าน้ำมันเถื่อนทางบกมีเครือข่ายในจังหวัดสตูลและจังหวัดชุมพร การกระจายน้ำมันเถื่อนที่ผ่านการลักลอบนำเข้าทางทะเลจะพบในจังหวัดระยองจังหวัดชลบุรีจังหวัดสมุทรปราการและจังหวัดปทุมธานี มีการเปิดเผยชื่อ2เครือข่ายที่พบความเชื่อมโยงกันกับผู้กว้างขวางและใกล้ชิดกับนักการเมืองในจังหวัดระยองและจังหวัดสมุทรปราการ
ย้ำกับคุณผู้ชมอีกครั้งนะคะ เอกสารรายชื่อหน่วยงานที่พบในจุดตรวจค้น จะต้องเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์ข้อเท็จจริงค่ะ ว่าเป็นไปตามที่ถูกกล่าวหาหรือไม่ ขณะนี้ยังไม่มีข้อสรุปนะคะ ส่วนคดีรถน้ำมันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เบื้องต้นก็มีคำสั่งย้ายเจ้าหน้าที่เพื่อการตรวจสอบแล้ว ซึ่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ย้ำค่ะว่าหลักฐานที่ได้นั้นต้องผ่านกระบวนการพิสูจน์เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยค่ะ